สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มาพบกับผมอาร์มในรายการจ้อจีนมองจีนผ่านมุมมองกับผมอาร์มอีกครั้งนะครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่าน ในสัปดาห์นี้จริงๆก็มีหลายๆเรื่องที่เข้ามา <laughs> เกิดกันมาก็ทำให้เลือกหัวข้อไปไม่ถูกเลย รวมกระทั่งวันนี้เองนะครับ วันที่ผมอัดอยู่นี้วันอาทิตย์ที่ 8 ก็เลือกตั้งของอเมริกาก็ได้เห็นกันแล้วว่าใครเป็นคนได้นะครับ โจไบเดนที่จะได้ต่อจากทรัมป์นะครับ แล้วก็มีหลายคนส่งมากันมากมาย <laughs> ก็ว่ากันไปครับเรื่องของอเมริกานะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมเตรียมไว้ไม่ใช่เรื่องของอเมริกาเนาะยังไงยังไงก็ต้องกลับมาพูดกันอยู่ดี นั่นก็คือหัวข้อก่อนหน้านี้ถ้าใครจำได้ในต้นอาทิตย์ที่ผ่านมา เรามีประเด็นหนึ่งที่ค่อนข้างร้อนแรง นั่นก็คือเรื่องของที่เรามีการบล็อกเว็บ Pornhub กันไปนะครับ จะมีแคมเปญ Free Pornhub กันไป ก็ไปประท้วงกันไปขอให้ทำการปลดบล็อกกันไปนะครับ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้นขอข้ามฮะ เนื่องจากว่าช่องนี้ไม่ใช่channel การเมือง <laughs> ก็ว่ากันไปนะครับ พูดถึงเรื่องของสื่อลามกแล้วจริงๆ อันนี้เนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็ทำให้ผมฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ เราเคยจำได้หรือเปล่าว่าครั้งหนึ่งเราเคยบล็อกเว็บโป๊อย่างนี้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นหนังผู้ใหญ่เองหรือว่าเว็บภาพเองก็ตาม สมัยก่อนตอนที่ยังเป็นใส่กระทรวง ICT อยู่เนี่ย เรามีการบล็อกกันจริงจังมากนะครับ ผมยังจำได้ว่า Pornhub ในสมัยก่อนนั้นก็บล็อก แต่จนกระทั่งมาถึงเวลาหนึ่งซึ่งผมก็ไม่ได้สังเกตเลย ว่ามันถูกปลดบล็อก มันก็ผ่านกันไปตามเวลาผมว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกฎหมายอะไรต่างๆ สมัยก่อนการครอบครองสื่อลามกอนาจารเป็นสิ่งที่ผิด อันนี้ผมจำได้แน่นอน แต่ว่าตอนนี้เราสามารถหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนั้นก็อิสระได้มากขึ้น แต่ก็ยังมีบทลงโทษสำหรับการครอบครองสื่อลามกอนาจารที่เป็นของเด็ก เพราะว่าเป็นกฎหมายที่เขาทำกันทั่วโลกนะครับ เพราะว่าเรื่องของการละเมิดเด็กมันก็เป็นสิ่งที่อันตรายแล้วก็เป็นโทษที่ค่อนข้างร้ายแรงด้วย เอ๊ะทำไมพูดถึงไปไปมาๆเป็นเรื่องกฎหมายละ <laughs> นั่นแหละครับ ก็พอดีเห็นถึงประเด็นของ Free Pornhub ก็เลยทำให้นึกขึ้นได้ว่าที่จีนเนี่ยจริงๆแล้วก็มีความรุนแรงของกฎหมายอยู่เช่นกัน คือที่จีนเนี่ยมีการเซ็นเซอร์เรื่องของเว็บโป๊เนี่ยค่อนข้างเยอะ ซึ่งแล้วก็จริงจังมาก ตั้งแต่ไหนแต่ไรคือเหมือนไทยสมัยก่อนเลย แต่แค่ไทยเราก้าวข้ามผ่านไปได้แล้วในจุดหนึ่ง ก็ในขณะนั้นขณะนี้เลยแหละครับ ก็คือจีนก็ยังคงเข้า Pornhub ไม่ได้อยู่ดี ไม่ว่าจะไงก็ตาม สื่อลามกอนาจารต่างๆ เป็นสิ่งที่ต้องห้าม ไม่ให้มีการขาย ไม่ให้มีการเผยแพร่กันในประเทศจีน อันนี้เป็นเรื่องตั้งแต่ไหนแต่ไรแหละนะครับก็ถามว่าถ้ามีใครสังเกตก็จะสงสัยว่าเอ๊ะแต่จริงๆใน Pornhub เองก็มีบรรดาคลิปจากจีนบ้างมีคอมเมนต์จากจีนบ้างอะไรบ้างโดยเฉพาะจริงๆอย่างคนอ่านออกอย่างผมนี่ทำให้ทุกคนรู้เลยว่าผมก็ดูอยู่ <laughs> เอาว่านั่นแหละครับก็ใน Pornhub จริงๆเราก็ค้นพบคอนเทนต์ที่เป็นของจีนด้วยอะไรด้วยนะคนจีนพวกนี้เข้ามากันได้ยังไงเนาะใช่ไหมคำตอบก็คือสิ่งเดียวกันครับจากที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือการใช้ VPN ในการข้ามประเทศเพื่อให้เข้าถึงได้อ่ะอันนี้เราพูดกันในภาพรวมๆเนาะเอากลับมาถึงในสังคมที่เป็นปกติดีกว่าหากเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ VPN แล้วเราอยู่ในประเทศจีน สิ่งนี้เนี่ยจีนเข้าถึงสื่อลามกอนาจารได้ยาก พูดกันแบบคนทั่วไปที่ไม่รู้อะไรเลยแล้วจีนเขาจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้อันนี้เป็นประเด็นที่ผมก็คุยกับอาจารย์กันอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยกับประเทศจีนมีกฎหมายที่ค่อนข้างคล้ายกันในเรื่องของสื่อลามกอนาจารในไทยเราก็มีก็ห้ามให้มีครอบครองจีนก็ห้ามมีครอบครองห้ามเสพห้ามดูมาโดยตลอดแต่สิ่งหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างกันต้องบอกเลยว่าในที่ไทยเนี่ยเราถือว่าเซ็กซ์ทอยเป็นเรื่องผิดกฎหมายใช่ไหมครับก็เว้นเสียแต่ว่าคุณเป็นโรคที่จะต้องบำบัดแล้วก็จำเป็นจะต้องมีอุปกรณ์นั้นเพื่อช่วยเหลือในการรักษาก็ตามสไตล์ของหมอนะครับก็จะเป็นสิ่งที่อนุญาตได้แต่การครอบครองโดยปกตินั้นเป็นเรื่องที่ผิดนะครับหากว่าเราจะพูดถึงเรื่องตัวบทกฎหมายเองก็ตามจริงๆเราก็มีบัญญัติไว้ในอยู่ที่ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 287 นะครับซึ่งเขาก็เขียนไว้ว่าผู้ใด 1. เพื่อความประสงค์แห่งการค้าหรือโดยการค้าเพื่อการแจกจ่ายหรือเพื่อการแสดงอวดแก่ประชาชนทำผลิตไว้มีไว้นำเข้าหรือยังให้นำเข้าในราชอาณาจักรส่งออกหรือยังให้ส่งออกนอกราชอาณาจักรพาไปหรือยังให้พาไปหรือทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆซึ่งเอกสารภาพเขียนภาพพิมพ์ภาพระบายสีสิ่งพิมพ์รูปภาพภาพโฆษณาเครื่องหมายรูปถ่ายภาพยนตร์แถบบันทึกเสียงแถบบันทึกภาพหรือสิ่งอื่นใดอันลามก 2. ประกอบการค้าหรือมีส่วนเกี่ยวข้องในการค้าเกี่ยวกับวัตถุหรือของสิ่งของลามกดังกล่าวแล้วแจกจ่ายจ่ายแจกหรือแสดงอวดแก่ประชาชนหรือให้เช่าวัตถุหรือสิ่งของเช่นว่านั้น 3. เพื่อช่วยให้การทำให้แพร่หลาย หรือการค้าวัตถุหรือสิ่งของลามกดังกล่าวแล้วโฆษณาหรือไขข่าวโดยประการใดๆว่ามีบุคคลกระทำการอันเป็นความผิดตามมาตรานี้หรือโฆษณาหรือไขข่าวว่าวัตถุหรือสิ่งของลามกดังกล่าวแล้วจะหาได้จากบุคคลใดหรือโดยวิธีใดต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับอันนี้เนี่ยแหละครับกฎหมายที่เกี่ยวข้องจริงๆซึ่งก็เป็นหลักฐานที่พอจะยืนยันได้ว่าประเทศไทยเราเคยที่จะมีการต่อต้านเรื่องนี้กันมาก่อนนานมากแล้วซึ่งจริงๆก่อนหน้านั้นก็มีกฎหมายที่เป็นกฎหมายเฉพาะสำหรับสื่อลามกอนาจารโดยเฉพาะอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ถูกยกเลิกไปแล้วเหมือนกันก็นี่นะครับมันมีแต่เราก็ไม่ได้พูดถึงแล้วเราก็ผ่านไปเลย <laughs> ก็ถามว่าจริงๆผมก็ว่ามันก็ดีต่อสังคมเหมือนกันนะเพราะว่าในประเด็นนี้จริงๆก็เคยคุยกับอาจารย์เหมือนกันว่าเนี่ยคือถ้าที่จีนเนี่ยเขาบอกว่าเขาห้ามสิ่งลามกใช่ไหมครับก็ห้ามเพียงแค่หนังหรือภาพหรือหนังสือแต่ว่าส่วนอุปกรณ์ที่เป็นของเล่นผู้ใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ห้ามก็มีขายหาซื้อได้เปิดเท้าเปล่ายังไงก็เจอนะ <laughs> ก็หาเจอจริงๆก็หาได้ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็เป็นวิธีการที่จะช่วยให้คนได้มีทางออกผมจำได้ว่าในประเด็นนี้เราก็เคยคุยกันอยู่ในสังคมอยู่เหมือนกันนะครับแต่สมัยนั้นอาจจะยังไม่ได้แบบคุยกันเปิดเผยมากสมัยก่อนที่เราสื่อลามกเรายังเข้าไม่ถึงขนาดนั้นที่ Pornhub เรายังเข้าไม่ได้เพราะสมัยก่อน Pornhub โดนบล็อกโดยเว็บของกระทรวง ICT อันนี้ผมจำได้แน่นอนว่าเราต้องมุดเพื่อไปดู <laughs> ต้องมีความพยายามนิดหนึ่งในการเข้าไปดูแต่ตอนนี้เราก็ปลดออกหมดแล้วก็ไม่แน่ใจว่าด้วยเหตุใดก็ตามแต่ว่านั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องดีที่เรามีตัวเลือกที่จะออกไประบายใช่ไหมครับเนื่องจากว่าจริงๆถ้าเรามาพูดกันในตัวของอาชญากรรมเองก็ตามมันก็นิดนึงเนาะเวลาคนก็พูดว่าคนเมื่อมีความอยากแต่ว่าคนไม่มีทางออกไประบายแล้วจะไปทำอย่างไรถ้าเกิดไม่มีช่องทางให้ระบายมันก็เลยต้องไปก่อเหตุแทนอย่างนั้นมากกว่าซึ่งอันนี้จริงๆถ้าเราจะพูดกันถกเถียงกันมันก็เป็นเรื่องของสองแง่สองง่ามนะครับว่าระหว่าง1ที่ว่าเป็นเรื่องสนับสนุนกับ2เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดการลดมันไม่มีใครถูกมันไม่มีใครผิดนะจุดนี้ก็ยังมีคงมีการวิจัยมีการศึกษากันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็นี่เราคุยเรื่องทางการมากไปหรือเปล่า <laughs> ฉะนั้นผมรู้สึกไม่เคยเป็นวิชาการมาขนาดนี้เลย <laughs> รู้สึกเป็นวิชาการมากๆในวันนี้ <laughs> นะครับก็อย่างที่บอกครับว่าอันนี้กลับเข้ามาที่จีนแล้วกลับเข้ามาที่จีนก่อนจีนเนี่ยแม้กระทั่งว่าคุณจะไม่ค่อยสนับสนุนเรื่องของสื่อเองก็ตามไม่เหมือนญี่ปุ่นแต่ว่าเรื่องของของเล่นผู้ใหญ่เนี่ยจีนเองสนับสนุนค่อนข้างมากอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่าจีนเขาสนับสนุนจริงๆนะไม่ใช่แบบว่าแค่เอ้ยแอปว่ามีของมาจากจีนแต่จีนเขาทำจริงจังทำเป็นอุตสาหกรรมเลยในสมัยตอนประมาณปี 2016 ได้มั้งครับ 2015 2016 จำปีหลักๆไม่ได้ละพอดีก็มีปีหนึ่งที่ผมเนี่ยจะต้องไปงานคือมันเป็นครั้งแรกที่ผมรู้ว่าจีนเนี่ยมันเขาซีเรียสเรื่องของการที่จะปิดกั้นสื่อลามกมากแต่จริงจังกับเรื่องวัตถุแทนได้ <laughs> มากๆโดยครั้งนั้นผมได้ไปร่วมงานที่ผมไม่คิดเลยว่าในชีวิตนี้ผมจะได้ร่วมนั่นก็คือ Sex Expo ครั้งที่1ของเซียเหมินงานนี้ตอนได้ยินชื่อครั้งแรกนี่แบบหูเฮ้ยจีนแต่ก่อนไม่เคยพูดกันเลยนะเรื่องนี้เนี่ยจีนเหมือนไทยเนี่ยนะครับคือเราก็พูดถึงกันไม่ได้เป็นเรื่องของที่เป็นความลับกันระหว่างตัวบุคคลแล้วก็ไม่ยอมเอามาพูดในที่แจ้งแต่อยู่ๆวันหนึ่งก็มีงาน Sex Expo มาตั้งแล้วจัดที่ไหนครับอารมณ์จัดที่คุยจานจงซินก็อารมณ์เหมือนกับจัด Impact บ้านเราคือเป็นงานที่ใหญ่มากคืออยู่ๆก็จัดโดยได้ยังไงก็ไม่รู้ถามว่าคนอย่างผมเองจะไปไหมไปสิครับจะเหลือเหรอไหนๆก็อยากรู้เนาะจีนประเทศที่เคยบล็อกทุกอย่างแล้วอยู่ๆก็มาจัดงานแบบนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าเขาจะจัดงานยังไง นี่ก็หลุดจากตรงนั้นมาเป็นประเด็นเล่าเรื่องงาน Expo งาน Expo ในวันนั้นเนี่ยผมจำขึ้นใจมากเพราะว่าเป็นการจัดที่แปลกมากอย่างหนึ่งก็คือจัดชนกัน3งานเนื่องจากว่าตรงนั้นมันเหมือน Impact ใช่ไหมครับมันก็คือเป็นมีฮอลล์ใหญ่ๆหลายฮอลล์จัดชนกัน3งาน1งานเป็นงานโชว์รูมรถเป็นงานมอเตอร์โชว์อีกงานหนึ่งเป็นงานการ์ตูน <laughs> แล้วนึกสภาพว่างานนี้จัดอยู่ตรงกลางฮอลล์มีซ้ายขวากลาง ซ้ายเป็นมอเตอร์โชว์ขวาเป็นงานการ์ตูนตรงกลางเป็น Sex Expo <laughs> แบบฮัลโหลเกช่วยเกรงใจทางด้านขวาด้วยได้ไหมคือด้านซ้ายเนี่ยโอเคอาจจะเป็นผู้ใหญ่และแน่นอนแต่ด้านขวาเนี่ย ที่เป็นงานการ์ตูนเนี่ยช่วยที่จะแบบ safe for children หน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้คือจำได้ว่าลงรถเมล์ไปปุ๊บคือป้ายหรามากอยู่ตรงกลางว่า Sex Expo มันก็ดู <laughs> ตื่นเต้นนะตื่นตาตื่นใจแต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกก่อนเลยว่ารู้สึกแปลกมากต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือซ้ายคนเยอะใช่ไหมครับมอเตอร์โชว์ก็แอบคนมีตังค์ก็ไปดูรถไปดูอะไรทางขวาคนเยอะก็เยอะอยู่แล้วแหละเด็กเขาเยอะตรงกลางกลับไม่ค่อยจะมีคน นี่รู้สึกแปลกว่าเฮ้ยจริงๆเท่าที่ตัวเองก็พอจะรู้ว่าคนจีนจริงๆก็ไม่ใช่ว่าไม่รักสนุกขนาดนั้นแต่ทำไมงานนี้คนน้อยล่ะผมก็เลยสงสัยยังไงก็ต้องเข้าไปดูใช่ไหมครับเป้าหมายของเราคือยังไงก็ต้องเข้าไปดูก็เลยเดินเข้าไปผมก็เลยเพิ่งพบว่าจริงๆแล้วเขามีการทำ security กันเหมือนแบบสถาปัตยกรรมจีนแบบนั้นดีกว่าถ้าผมพูดอย่างนี้ก็คือมีแบ่งประตูเป็น2ชั้นถ้านึกไม่ออกลองนึกถึงบ้านจีนสมัยโบราณนะครับเข้าไปประตูแรกเป็นที่ว่างใช่ไหมครับแล้วก็เข้าไปประตูที่2ถึงจะเข้าถึงงานจริงก็เหมือนมีการกรองก่อนจากชั้นแรกไปกรองชั้นที่2แล้วถึงจะปล่อยเข้างานก็เลยทำให้ดูค่อนข้างเงียบในข้างหน้าเนื่องจากว่าก็เขาก็กรองคนนะเนาะแต่ดูข้างในก็คึกครื้นอยู่พอสมควรครับ <laughs> ต้องบอกคึกครื้นมากก็ส่วนใหญ่ครับเอาว่าผมว่า 99.99% ผู้ชาย <laughs> อย่างที่สงสัยทุกคนก็คงสงสัยแหละว่าทำไมมาถึงมีงานนี้มีเพื่ออะไรใช่ไหม งานนั้นผมเข้าไปครั้งแรกก็ต้องบอกเลยว่า Sex Expo เนี่ยมันเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายมากจากโอเคผมรู้ว่าจีนเนี่ยเขาบล็อกเรื่องนี้แต่พอเข้าไปเห็นพวกของเล่นต่างๆแล้วรู้สึกว่าจีนไม่ได้ด้อยกว่าที่อื่นเลยและแถมเผลอๆผมคิดว่าอาจจะพิสดารกว่าญี่ปุ่นด้วยซ้ำ <laughs> เรื่องนี้ผมน่าจะคุยได้โดยที่ไม่โดนเซ็นเซอร์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าพี่หมีเขาจะเอาผมไปเซ็นเซอร์ทิ้งหรือเปล่านะ <laughs> ก็แล้วแต่พิจารณาพี่หมีครับว่าจะเซ็นเซอร์ทิ้งหรือเปล่าก็ถ้าเล่าความประทับใจในงานดีกว่าเพราะว่าถ้าไปนึกภาพแล้วบางทีเล่าแล้วอาจจะนึกไม่ค่อยออกอะไรมากมายเพราะว่าเหมือนเป็นงานโชว์ของจริงๆของแต่ละบริษัทมาโชว์กันหมดเลยซึ่งโอเคของแต่ละบริษัทเราอาจจะรู้จักอยู่แล้วเทนกะอะไรอย่างเงี้ยครับก็กระป๋องนะครับแล้วก็หรือไม่ก็แท่งจำลองก็ตามเองที่แบบเราเคยเห็นจากที่นู่นที่นี่มาว่าแบบเป็นยังไงแล้วก็สิ่งที่ผมรู้สึกว่าโอเคมองตอนแรกอาจจะเหมือนที่ปกติแต่พอเดินเข้าไปดูแบบข้างในจริงๆมันมีความมากมายมากที่แบบว่าเฮ้ยผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยคือจริงๆถามว่าเข้าไปวันนั้นผมได้ความรู้ไหมผมได้นะได้เยอะเลยนะแบบอย่างน้อยๆก็ได้รู้ว่า อ๋อของที่ผู้หญิงใช้แตกต่างกันยังไงบ้างมีรูปแบบไหนบ้างใช้ประโยชน์อะไรกดจุดไหนอะไรอย่างนี้ทำไมแบบรู้สึกพูดไปก็เขินไป <laughs> ก็นิดนึงนะฮะเอาเถอะผมก็ได้เดินดูตามบูธต่างๆก็ถามว่า มาพูดถึงของที่ประทับใจที่สุดก่อนดีกว่าคือในงานอย่างที่บอกเหมือนงานโชว์ของแสดงของสิ่งที่ประทับใจที่สุดในงานตอนนั้นครั้งแรกที่ผมเห็นแล้วว้าวที่สุดเลยคือเป็นกระป๋อง ของผู้ชายที่เชื่อมกับมือถือแล้วก็ให้ใส่เป็น VR headset คือตอนนั้นเนี่ย VR เพิ่งเป็นสิ่งที่กำลังเกิดใหม่พอดีใช่ไหมครับช่วงนั้นก็ยังไม่เท่าไหร่เนาะมือถือเราสามารถเอาไปใส่ไอ้ cardboard box ของ Google อะครับถ้านึกภาพออกแล้วก็ใส่ข้างหน้าของเราใช่ไหมครับเราก็จะมองได้เป็น360องศามองซ้ายมองขวาได้ในยุคนั้นก็นี่แหละครับก็มีบริษัทเอาไปพัฒนาว่าให้ใส่หนังเข้าไปก็ไม่ได้ถามตอนนั้นภาษาอาจจะยังไม่ได้คล่องมาก ก็ใส่หนังเข้าไปแล้วก็เชื่อมกับกระป๋องเนี้ยกระป๋องนี้ก็จะทำงานเป็นจังหวะพร้อมกับที่หนังฉาย ซึ่ง เป็นอะไรที่รู้สึกว่าโห ว้าวเวอร์เอาจริงเราไม่เคยคิดว่าอุปกรณ์มันจะฉลาดถึงขนาดนี้เองก็ตาม แต่ก็น่านะฮะเป็นสิ่งหนึ่งที่ว้าวมาก สิ่งที่สองที่ผมคิดว่าว้าวก็คือ สำหรับของผู้หญิงทั้งหลายสำหรับของผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วก็มีอะไรค่อนข้างมากมายที่อย่างที่ผมบอกไปว้าวมากว่าตั้งแต่แบบเฮ้ยรู้จักว่าอ๋อมันมีอุปกรณ์ที่ช่วยกดจุดนั้นจุดนี้เพิ่มตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดว่าแบบก็ค่อนข้างผมก็ค่อนข้างที่จะ innocent หน่อยก็คิดว่ามันก็มีอยู่แค่แบบที่เดียวอะไรอย่างนี้แต่ความจริงคือมันมีเยอะมากรายละเอียดมัน detail มันเยอะมากบริษัทเขาก็เลยทำอะไรมาให้แบบนี้แต่สิ่งที่ต้องบอกเลยว่าผมสะดุดตาที่สุดของฝั่งผู้หญิงนั่นก็คือต้องเรียกว่าแท่งของฮักเขา รู้สึกว่าจะเขียนว่าอย่างนั้นนะฮะ <laughs> คือแท่งของฮัก The Hulk เนี่ยแหละครับ Marvel เนี่ยแหละครับถ้าใครนึกออกนะครับ The Hulk ตัวใหญ่ขนาดไหนแท่งก็เท่าท่อนแขนนะฮะ <laughs> ตอนนี้ผมดูก็มีสีเขียวด้วยนะเป็นสีเขียวด้วยเพราะฉะนั้นผมก็ดูก็แบบ มันจะมีใครใช้จริงหรอคือน่าจะขาดอะแต่ผมคิดว่าไม่ก็แบบคนเพิ่งคลอดลูกอารมณ์นั้นหรือเปล่าแล้วก็ อยากจะก่อนที่จะแผลจะหายดีอะไรอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจ <laughs> แต่ก็รู้ว่าเห็นแล้วก็ทึ่งมาก มากๆที่มันใหญ่เวอร์จริงๆอ่ะส่วนอีกอันนึงถ้าพูดมาถึงที่ว้าวอีกอันนึงก็คือต้องไม่ได้เรียกว่าว้าวแต่แค่ว่ามันก็เป็นความหลากหลายอย่างนึงก็คือตัวตุ๊กตาเนี่ย ใครๆหลายคนก็อาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับว่าหน้าตาก็เหมือนคนปกติแต่ว่าอุ้ยพอแบบเราก็ไม่เคยได้ซื้อเราไม่เคยได้ใช้ใช่ไหมเพราะว่าเราก็รู้มันแพงแล้วเราก็ไม่เคยได้จับของจริงจนกระทั่งในงานนั้นเนี่ยผมก็ได้ไปจับของจริงในบูธหนึ่งซึ่งเขาจับเป็นบูธเหมือนแบบว่าเป็นเราก็จะพูดยังไงดีเหมือนฉากหนังเลยคือมีคนทำท่านู้นท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จัดตุ๊กตาเป็นท่าต่างๆแต่ก็ที่ความประทับใจก็ตั้งแต่น้ำหนักของ ตัวเองก็ตามน้ำหนักของผิวหนังอะไรก็ตามที่ผิวหนังที่รู้สึกสัมผัสแล้วเหมือนจริงเองก็ตามสิ่งที่เด็ดที่สุดคือการทำทุกอย่างตามจินตนาการครับคือถ้าพูดกันไปก็เยอะครับคือนอกจากคนก็มีบรรดาภูตผีปีศาจ <laughs> มีเอลฟ์นี่เรากำลังท่องในโลกดินแดนมหัศจรรย์อยู่หรืออย่างไรก็นั่นแหละฮะผมคิดว่าไม่น่าจะมีใครสั่งอะข้อแรกแล้วคิดว่าบริษัทก็น่าจะทำมาเพื่อแบบก็แค่ทำมาเฉยๆเพื่อออกงานหรือว่าว่างจัดหรืออะไรอย่างงี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็มีให้ดูนะครับจะบอกว่ามันเป็นความว้าวดีไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราพูดเรื่องนี้มาใน point ที่ผมจะสื่อก็คือ จริงๆจีนเขาสนับสนุนด้าน sex toy มาก จริงๆของเล่นสำหรับผู้ใหญ่เนี่ยมากๆถึงขนาดนี้ในสมัยนั้นน่าจะประมาณ 2015-2016 นี่แหละผมจำไม่ผิดหรอกผ่านมา 4-5 ปีจริงๆผมว่าก็น่าจะพัฒนาจุดนั้นมาไกลมากแล้วเหมือนกันแต่ก็แบบบางครั้งว่าให้เราคิดว่าแบบ คนเรามันก็เปลี่ยนไปได้เนาะ มันก็เหมือนกฎหมายของเราเนี่ยแหละครับวนกลับมาเรื่องนี้ได้ไงเนี่ย ก็เหมือนกฎหมายของเราอะครับที่ เรามีไว้แต่เราก็เปลี่ยนไปตามสังคมที่มันเปลี่ยนไปอะเนาะ จากที่เราเคยเข้า Pornhub ไม่ได้แล้วก็มาเข้า Pornhub ได้แล้วตอนนี้เราก็เข้า Pornhub ไม่ได้และหวังว่าในอนาคตเราจะกลับมาเข้าได้เพื่อความสุขของทุกคนนะครับก็ วันนี้ไม่แน่ใจว่าเรื่องอาจจะทำให้ใครรู้สึกไม่สบายใจยังไงหรือเปล่าก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ครับคือจริงๆผมเล่าเองผมก็ยังรู้สึกเคอะเขินเหมือนกัน <laughs> นึกถึงภาพตอนนั้นแล้วก็มันก็เขินเดินไปก็เขินไปเดินไปทีเขินไปทีนั่นแหละครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกๆท่านมากๆนะครับแล้วยังไงมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าตอนหน้านะครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ